ฝันดีเพื่อนๆแล้วก็คุณเบ๋ไบด้วยนะครับที่ยังดูอยู่นะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆนะครับทำงานก็ขอให้เจอเพื่อนที่ทำงานที่ดีมีแต่ความสุขทุกอย่าง ยิ้มแย้มกับทุกอย่างอยู่ทุกอย่างนะฮะ มีความสุขจริงนะครับผม แล้วก็ เจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับคิดอะไรก็ได้อย่างหวังนะคือผมก็จะไปขุดดินขุดทรายเช้าก็จะ6 โมงเช้าบางทีก็ไปตากแดดเริ่มทำโครงสร้างงานโครงสร้างอะไรครับผมมีความสุขมากๆเลยนะฮะขอคำคมสักหนึ่งคำนะครับ คิดอะไรไม่ออกเลย <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนั่นแหละขอให้ทุกคนมีความสุขฝันดีเจอแต่สิ่งดีๆนะ ผมน้ำหนักขึ้นเพราะว่าผมกินข้าวเยอะขึ้นเยอะมากๆนะฮะผมกินข้าวแบบวันละหลายมื้อแล้วผมก็กินขนมโหดมากนะครับผมกินขนมวันละแบบเยอะมากนะครับน้ำหนักผมก็เลยขึ้นมาเกือบ10 กิโลนะฮะ จากตอนแรก53นะครับตอนนี้ขึ้นมาจะ70จะ63แล้วนะฮะ ประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วจะเห็นหน้าผมตอบแบบตอบมากเลยนะครับแล้วก็ ตัวแบบจะรีบๆเลยนะตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกแบบ